สวัสดีวันนี้ก็อยู่กับคุณอัด
มึงจะบอกเดี๋ยว
มา เลือดกับ
เข้าสนามเข้าสนาม
ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้ว มามึงอยู่ไหนกัน เกมนี้
อย่าออกอย่าออก
อยู่ในโทรศัพท์นะ อ่ะพี่ดีมจะวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหน มอง จะดูกรรมการกรรมการกรรมการเฮ้ยอย่า เยี่ยมเลยครับโอ้
การเดี๋ยว เป็นกรรมการเดี๋ยวกู เป็นคนสู้กัน แล้วมันจะวิ่ง
โอเคครับสั่งไว้ครับ
ซ้ำเอาหาย
โอ้ยแบนหมด
เฮ้ยกรรมการต้องอยู่ในสังเวียน เดี๋ยวเพิ่มนิ่งๆเพิ่มนิ่งๆเดี๋ยว winner
โดนกรรมการลุมอ่ะ
เดี๋ยว winner เย้เดี๋ยว winner อยู่ไหนวะ
มาเรามาสู้กันมาเฮ้ยกรรมการอยู่ไหนอะมานี่ดิ
เยอะเยอะเป็นยังตัวตายอ่ะกูนั่งรอเลยอ่ะ
กรรมการมาเลย
ก็นั่งรอกันนะเนี่ย
เร็ว
อยู่ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ ทางนี้แม่ง
เฮ้ยกูเจอมึงต้องนั่งรอนะเว้ย
เฮ้ยพวกกูก็นั่งรอ
เฮ้ย มาเลือดเต็มเท่ากัน
ไม่เอาเฮียแม่งวับ
ไปเร็ว
สองฝั่งเลย
หนึ่งไม่ต้อง
โอ้ย
ไปแล้วสองเลย เฮ้ยเฮ้ย ไม้ต่อยกูได้โอ๊ย
ขอจบคลิปเองแล้วนี่นะ พูดดังๆ
พี่เดียมช่วยด้วย เย้ได้ปั๊มแล้ว